สวัสดีค่ะ ฝนตกนะคะ แวบ นี่คือบรรยากาศฝนตกค่ะ ลูกค้าก็มาไม่ได้นะคะ แต่ว่าสดชื่นดีค่ะ บรรยากาศในร้านของเรานะคะ ลุงมนก็กำลังจัดของ หมดแล้วติลุง ขายยัง
บักพริกกับต้นหอม มีแล้วก็บ่หยัง
เอาต้นหอมซะเอา โอ้ ขายดี
มันฝนตกคนบ่อยู่บ้าน
จ้า 10 บาทป่ะคะ
ครับครับ
จ้า โอ้ ผักชีหอมหอม น่าอยากมีก้อยเนื้อเนาะ
ครับ
<laughs> แซ่บๆนะลุงเนาะ หอมเนาะ
เพิ่นกำลังเอาเนี่ย เพิ่นออกพอดีแล้ว
เย้ เอ้ย เพิ่นมักเนาะแบบเนี้ยหอม นะคะ นี่หอมผักชี นี่นะคะ ลุงดิด ลุงดิดแกปลูกของมีคุณภาพมากนะคะ อร่อยนะ อร่อยมีคุณภาพนะคะ เราก็อุดหนุนแก บรรยากาศนะคะ หน้าบ้าน ฝนตก ขนมแบบนี้เราไม่เคยเห็นมานานแล้วเนาะ ก็จะเป็นขนมแบบโบราณ <laughs> ไม่ใช่ขนมแบบโบราณหรอก คือเป็นขนมแผงนะ เราก็จะเห็นตามร้านชำใช่ไหมคะ ร้านสะดวกซื้ออะไรเขาก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ จะมีแต่ร้านชำในหมู่บ้านน่ะเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละเป็นกลิ่นอายของความเป็นร้านขายของชำนะคะ เดี๋ยวเราต้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ